พรีเซนต์โครงงานฉบับเด็กหนีน้ำท่วม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา ก้อนสีลา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารยา ชยดาศิริกุล
โครงงานการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการละลายน้ำของแป้งจากเปลือกแคปซูลชนิดแข็ง
ในปัจจุบันอุตสาหกรรมยา แคปซูลเป็นรูปแบบของยาเม็ดที่ได้รับความนิยมโดยทั่วไปค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักได้แก่ แคปซูลแข็งและแคปซูลนิ่มค่ะ โดยส่วนใหญ่จะผลิตจากเจลาตินที่ได้จากสัตว์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ที่แพ้เจลาตินจากสัตว์อาจจะประสบปัญหาในการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ส่งผลให้ผู้วิจัยเริ่มหันมาศึกษาวัสดุทางเลือกในการผลิตแคปซูล เพื่อเพิ่มทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่แพ้เจลาตินจากสัตว์เป็นต้นค่ะ
ถัดมาเป็นขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ อันดับแรก เตรียมแป้งข้าวโพด หกสิบหกจุดหกหก กรัม ผสมกับน้ำ หนึ่งร้อย กรัม ต้มที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นเติมกลีเซอรอล สิบเปอร์เซ็นต์ ต้มต่อที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที สเต็ปที่สอง เราจะหั่นแตงโมให้มีขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร ต้มที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที หลังจากนั้นเราจะเอาไปปั่นที่โถปั่น ปั่นให้ละเอียดเป็นเวลา สอง นาที และกรองด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นเอากากที่ได้อบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมงค่ะ สเต็ปที่สาม เราจะใช้ผงแตงโมที่เราได้ผสมกับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสิบสอง weight by volume และนำไปสกัดที่อ่างควบคุมอุณหภูมิ ที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และนำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ ถัดมาเราจะใช้ผงแตงโมที่ได้ผสมกับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ สกัดที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในอ่างควบคุมอุณหภูมิค่ะ หลังจากนั้นเราจะล้างด้วยเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง และแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมง เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ชั่วโมง เราจะกรองด้วยกรวยกรองบูชเนอร์ ต่อด้วยล้างด้วยเอทานอลอีก สาม ครั้ง และล้างด้วยอะซิโตน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สาม ครั้งค่ะ หลังจากล้างด้วยอะซิโตนเสร็จเรียบร้อย เราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลาอีก สิบห้า ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาปั่นให้ละเอียดอีกหนึ่งครั้ง ต่อด้วยกรองด้วยตะแกรง ตะแกรงร่อนผงค่ะ หลังจากนั้นเมื่อได้ผงเพคตินมาแล้ว เราจะนำไปผสมกับแป้งที่ได้เตรียมไว้ก่อนหน้า โดยแบ่งอัตราส่วนเป็น เก้าสิบต่อสิบ แปดสิบต่อยี่สิบ เจ็ดสิบต่อสามสิบ หกสิบต่อสี่สิบ และ ห้าสิบต่อห้าสิบ เมื่อผสมกันเสร็จ เราจะเทลงในพิมพ์และเข้าอบที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส จนกว่าแผ่นฟิล์มของเราจะแห้งค่ะ
ขั้นตอนที่ สี่ การทดลองประสิทธิภาพการละลายน้ำของแป้ง ตัดแผ่นฟิล์มแต่ละอัตราส่วนให้มีขนาด สามคูณสาม เซนติเมตร นำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ชั่งน้ำหนักก่อนทดสอบประสิทธิภาพการละลายน้ำ แล้วแช่น้ำที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อครบเวลานำออกไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หก ชั่วโมง แล้วชั่งน้ำหนักและบันทึกผลค่ะ
จากผลการทดลองทำให้เห็นว่า แผ่นฟิล์มที่ขึ้นรูปจากเจลาตินสามารถละลายน้ำได้อย่างสมบูรณ์ที่อัตราส่วน สามสิบต่อเจ็ดสิบ ยี่สิบต่อแปดสิบ สิบต่อเก้าสิบ สี่สิบต่อหกสิบ และ ห้าสิบต่อห้าสิบ ในขณะที่ฟิล์มที่ทำจากเจลาตินก็สามารถขึ้นรูปและละลายน้ำได้ที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า แผ่นฟิล์มที่ขึ้นรูปด้วยเพคตินก็สามารถขึ้นรูปได้บางอัตราส่วน โดยที่อัตราส่วน สามสิบต่อเจ็ดสิบ มีประสิทธิภาพในการละลายน้ำที่ดีที่สุด และอัตราส่วน สี่สิบต่อหกสิบ ยี่สิบต่อแปดสิบ มีประสิทธิภาพการละลายน้ำได้ดีตามลำดับค่ะ ฟิล์มที่ขึ้นรูปด้วยเพคตินมีอัตราการละลายน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า ตามลำดับค่ะ
การทดลองนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่างเจลาตินกับเพคติน ในด้านความเหมาะสมสำหรับการสร้างฟิล์ม เจลาตินเหมาะสมกว่าเนื่องจากสามารถสร้างฟิล์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในการสร้างแผ่นฟิล์มของเพคติน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการละลายน้ำของแผ่นฟิล์ม ควรสกัดเพคตินให้ได้ออกมาในรูปแบบผงที่ละเอียดมากขึ้น และอาจปรับเปลี่ยนหรือผสมกับสารอื่นๆ เพื่อให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับเจลาตินค่ะ